สรุปแล้วตอนนี้ ไฟไม่รอดกัน <laughs> น้ำไหลแรงมาก ก็เอาจะเอาข้าวไปให้กับ คนที่ติดอยู่ฝั่งนู้น นี่ไปไม่รอดแล้วครับ ดูน้ำครับ เมื่อกี้ลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ลงไปแล้วนะฮะ น้ำดูขนาดนี้นี่ปิกอัพนะครับ เราก็มาใส่เขาเนี่ยปิกอัพคาอยู่ตรงนี้
ลอยเว้ย
ไปไม่ได้
ตาอ้นก็ลอยน้ำมาเดี๋ยวบอกตาอ้น
ให้น้าอ้นเอาเชือกผูกแล้วอ้นลอยเชือกตามเชือกมาแล้วมารับพวกเรา เนี่ยดูกระแสน้ำนะครับ ไหลแรงมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา
1:40
01:40 น.นะครับ ฝนก็ยังตกโปรยปลาย ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพักเลยนะฮะ นี่ครับ ต้องกระดึบกระดึบไปอย่างนี้เลยนะครับ
มีคนอยู่ไหม
น้ำแรงมาก นี่เป็นใจกลางเมืองของอำเภอลำสนธิเลยนะครับ นี่ เสร็จ ไปไม่รอด